สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับศิลปะกับครูแนนตอนความขัดแย้งในองค์ประกอบศิลป์กันนะคะ ค่ะนักเรียนนักเรียนทราบหรือไม่ว่าความขัดแย้งทางศิลปะหรือในองค์ประกอบศิลป์เนี่ยอ่าหน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่าครูแนนมีรูปภาพให้สองรูปนักเรียนคิดว่าภาพใดมีความขัดแย้งระหว่างภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง ภาพที่อะไรคะ อ่าภาพที่สอง จากภาพที่สองนะคะนักเรียนจะเห็นว่าอ่ามันเกิดความขัดแย้งกันทีนี้เรามาดูกันว่าความขัดแย้งคืออะไรความขัดแย้งคือการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้เกิดความตัดกันหรือขัดแย้งกันเพื่อลดความกลมกลืนลงช่วยทำให้ผลงานไม่เกิดความน่าเบื่อใช่ไหมคะ ในส่วนของงานศิลปะเนี่ยนักเรียนควรจะขัดแย้งกันไม่เกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในงานนั้นเพื่อที่จะช่วยทำให้งานนั้นน่ะเกิดความงามมากขึ้นอ่า อ่ะทีนี้คุณอาจจะทำภาพที่มันขัดแย้งนักเรียนเห็นภาพที่หนึ่งไหมอ่ามันขัดแย้งใช่ไหมลูกภาพที่สองคือมันกลมกลืน อืมทีนี้ลักษณะของความขัดแย้งเนี่ยมีด้วยกันห้าลักษณะ อ่ะนักเรียนเราไปดูกันว่าในห้าลักษณะเนี้ยมีอะไรบ้างที่เป็นความขัดแย้งในงานทัศนศิลป์ หนึ่งอ่าความขัดแย้งรูปร่างรูปทรงนักเรียนเห็นกล่องไหม ลูกบาสไหมเห็นกรวยไหมลูกรูปทรงมันแตกต่างกันอ่าเห็นไหม สองความขัดแย้งด้วยขนาดอันนี้เลยชัดเจนเลยขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ถูกไหมลูกอ่ามันขัดแย้งกันด้วยขนาด สามขัดแย้งกันด้วยสี นักเรียนเห็นดอกไม้ไหมลูกดอกสีม่วงแล้วก็ดอกสีเหลืองอ่ามันขัดกันอยู่ สี่ขัดแย้งกันด้วยเส้นอ่านักเรียนเห็นเส้นไหมลูกเส้นหยักกับเส้นโค้ง อ่าอันนี้ขัดแย้งกันเห็นได้ชัดเลย ห้าขัดแย้งกันด้วยพื้นผิวอ่าพื้นผิวที่เป็นตารางหมากฮอสใช่ไหมลูกอ่ากับเป็นตารางเส้นตรง อ่าเรามาทำแบบทดสอบความเข้าใจกันดีกว่าว่านักเรียนเข้าใจความขัดแย้งมากน้อยเพียงใด ภาพนี้มีความขัดแย้งหรือไม่ นักเรียนคิดว่าไงลูก ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ามีความขัดแย้งถูกไหมลูก อ่าแล้วภาพนี้ล่ะนักเรียนคิดว่าภาพนี้มีความขัดแย้งหรือไม่ อ่าภาพนี้ง่ายมากเลยคำตอบคือไม่มีความขัดแย้งนะคะภาพนี้เห็นได้ชัดเลยว่าถูกกลมกลืนนะมีความกลมกลืนด้วยสี นักเรียนสังเกตไหมลูกสีชมพูและสีม่วงเนี่ยดูกลมกลืนมาก แล้วภาพนี้ล่ะอ่านักเรียนคิดว่าภาพนี้มีความขัดแย้งหรือไม่ ระหว่างพระจันทร์เนี่ยแล้วก็ท้องฟ้า อ่า มีความขัดแย้งใช่ไหมลูก ชัดเจนเลยภาพนี้ระหว่างสีเหลืองและสีน้ำเงิน ถูกไหมลูก เขามีความขัดแย้งในเรื่องของสีอย่างชัดเจนเลย อ่า แล้วภาพนี้ล่ะลูก ภาพนี้มีความขัดแย้งหรือไม่ นักเรียนคิดว่าภาพนี้มีความขัดแย้งไหม อ่า มีใช่ไหมลูก ระหว่างท้องฟ้าแล้วก็ต้นไม้ใช่ไหม หนูเห็นไหมลูก เห็นสีไหม อ่า เขามีความขัดแย้งในเรื่องของสี ทำให้ภาพนี้มีความเด่น ถูกไหมลูก แล้วภาพนี้อ่ะลูก ภาพนี้มีความขัดแย้งไหม นักเรียนคิดว่ายังไง ติ๊กตอก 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 อ่า ไม่มีความขัดแย้งใช่ไหมลูก เห็นได้ชัดเลย สีต้นไม้แล้วก็สีพื้นหลังเนี่ย background ของท้องฟ้าเนี่ย เขามีความอะไร กลมกลืนใช่ไหมลูก อ่า สีไปทางโทนเย็นเหมือนกันหมดเลย แล้วภาพนี้ล่ะลูก ภาพนี้มีความขัดแย้งไหม อ่า เห็นไหมลูก หน้าใบหน้าของคนเนี่ย นักเรียนคิดว่าไง อ่า มีความขัดแย้ง ถูกไหมลูก เห็นระหว่างในช่องเหลี่ยมๆไหมลูก ช่องสีเนี่ยเขามีความขัดแย้งในส่วนของพื้นผิวใช่ไหมลูก อ่า ดูสิวัสดุที่เขานำมาแปะกันเนี่ย ไม่เหมือนกันเลย เราไปทำผลงานความขัดแย้งของแก๊งปลาคาร์ฟเรากันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกที่นักเรียนต้องเตรียมคืออุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีสีชอล์ก สีไม้ กบเหลา ผ้าคีริ้ว แล้วก็กระดาษ อ่า ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มสร้างผลงานกันเลย ขั้นตอนแรก ให้นักเรียนร่างภาพปลาคาร์ฟแล้วก็ใบบัว คำว่าร่างก็คือนักเรียนไม่ควรกดดินสอจนเข้มเกินไปโดยการร่างนะคะ ขั้นตอนที่สองให้นักเรียนวาดเส้นลายน้ำทับปลาคาร์ฟเลย ครูแนนเน้นนะคะ ให้นักเรียนใช้สีอีกสีหนึ่งในการร่างเส้นลายน้ำเพื่อจะได้เห็นสีของปลาคาร์ฟชัดเจน อ่า จากนั้นให้ใช้สีชอล์กหรือสีไม้ระบายในตัวปลาคาร์ฟให้เป็นสีโทนร้อน สีแดง สีส้ม สีเหลือง เป็นต้นนะคะ ให้ระบายไปเลย จากนั้นเราก็ใช้สีไม้หรือสีชอล์กเหมือนเหมือนเดิม อ่ะ ระบายสีโทนเย็น อ่า ลงไปในน้ำเลย แล้วก็บนใบบัวด้วย ทีนี้ขั้นตอนที่ห้า ให้ใช้สีไม้สีดำตัดเส้น อ่า ตัดเส้นที่เราลากเห็นเส้นดำๆที่เราขีดตั้งแต่แรกไหมลูก ให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา ให้มันเกิดความขัดแย้ง อ่า สำหรับวันนี้ ครูแนนขอขอบคุณค่ะ